สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนประกอบคอกไก่หรือว่ากรงเลี้ยงไก่ นะครับ อุปกรณ์มีท่อ สิบสอง เส้น แล้วก็ ข้อต่อแปดแล้วก็ตาข่ายหนึ่งนะครับ วันนี้จะมาค่ำหน่อยนะครับ ขนาดกว้างหนึ่งเมตร ยาวหนึ่งเมตร สูงหนึ่งเมตร นำท่อมาต่อกับข้อต่อสามทางฉากนะครับ แล้วก็ข้อต่อสามทางฉาก แล้วก็ นำท่อมาต่อกับข้อต่อสามทางฉากนะครับ กดสักหน่อยนะครับ เพื่อให้มันแน่นนะครับ ประกอบแบบ รูปสี่เหลี่ยมนะครับ ฐานล่างนะครับ ดูตามคลิปไปเลยครับ ไม่ยากนะครับ
ภายใต้ชุดพนักงานแบบนี้เนี่ยมีชุดซูเปอร์แมนซ่อนอยู่ใช่ไหม ไปไปมาๆเนี่ย นายเป็นเพื่อนคนเดียวของแม็กกี้เลยนะ นี่ ฉันพูดจริง
เมื่อประกอบฐานล่างเสร็จแล้วครับ นำท่อมา ต่อเป็นเสานะครับ ทั้งสี่เสาเลยนะครับ
โอเคไหม
เมื่อต่อเสาเสร็จแล้วนำข้อต่อสามทางฉากมาต่อเสา ทั้งสี่เสาเลยนะครับ
ให้ฉันแล้วก็ให้น้องชายฉัน นี่น้องชายฉันน่ะนิสัยดีมากเลยนะ เออใช่
จากนั้นก็นำท่อมาต่อกับสามทางฉากทั้งสี่เสาเลยนะครับ เป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับ ต่อไม่ยากครับ
แต่ถ้านายได้เจอน้องชายฉันเนี่ย ฉันว่านายต้องชอบเขาแน่ๆเลย เฮ้ยจิ้นเจิ้นบ้าบอยแล้วฉันแค่อยากให้นายเป็นเพื่อนกับน้องชายฉันเฉยๆโอ้ยแล้วจะโวยวายทำไม มา มาฉันมานี่มา
ประกอบเสร็จแล้วนะครับ จากนั้นก็นำอวนตะข่ายมานะครับ จะมีเชือกหมายไว้ทั้งสี่มุมนะครับ เพื่อในการประกอบง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็นำไปคลุมเลยนะครับ
ที่รสนิยมเดียวของพวกคุณ มาดูแลพวกคุณสองคนดีกว่าไหมคะ
เมื่อเชือกที่ผูกไม้ตะข่าย เข้าที่มุมเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ถอดท่อนะครับ เพื่อจะ นำมาร้อยในรูตาข่ายนะครับ ไม่ยากนะครับ ใส่ร้อยรูตาข่ายนะครับ
มีชู้กับเมียหลวง ฉันขอดีลในฐานะคนทำงานดีกว่า ก็ดี งั้นวันนี้ฉันจะเป็นลูกค้า ลูกค้าที่เป็นพี่ของพวกเจ้าโอเค อย่าบีบฉัน อย่าบีบให้ฉัน ต้องสู้กับคุณนะคะ คุณยอด เดี๋ยวฉันดูแลเอง สวัสดีค่ะ เรไรเองนะคะคุณลานาคุณยอด วันนี้นะคะเรไรเนี่ยจะมาช่วยทุกคนเลือกก่อนเลยค่ะ นี่ค่ะ
สุดพิเศษนะคะหนานุ่มนอนสบายรองรับแรงกระแทกได้ดีคุณสมบัติพิเศษเนี่ยจะไม่ยุบตัวแม้กระทั่งคนข้างๆลุกไปค่ะเหมาะสำหรับกิจกรรมในเรือนหอแล้วก็เชิงสปอร์ตนะคะ น่าสนใจดีนะคะลา ที่นอนเรามันก็เก่าแล้วด้วยอะเราว่าเราเปลี่ยนดีกว่า ยอดว่าของใหม่ยังไงมันก็ดีกว่าของเก่า เป็นไงคะ นุ่มไปเหรอคะ เราว่ามันก็นุ่มดีนะคะ คุณลานากับคุณยอดเนี่ยลองนอนดูก็ได้นะคะจะได้รู้ว่าชอบหรือไม่ชอบแข็งไปหรือนิ่มไปหรือเปล่า ไม่เอาอะ คนมองอยู่จังเลยถ้าเกิดว่ามีคนเห็นยอดไปนอนบนเตียงกลางห้างแบบยอดไปลงโซเชียลทำยังไงอะยอดอายเขานะคะ ยอดบอกนะคะว่าไม่สะดวกถ้าคุณยอดไม่สะดวก ฉันลองแทนก็ได้นะคะ คุณก็มาลองสิคะคุณลานา เก็บโมเมนต์พิเศษด้วยภาพ จันทร์ถึงศุกร์เวลาสี่นาฬิกาสามสิบนาที น้องช่วยไม่ก็ไม่ออกมาด้วยเลือกตัวเองยังเอาตัวไม่รอด ก็ไม่แปลกหรอกที่ทุกคนจะอยู่ได้ซ้ำเติมเพราะที่แล้วไม่เคยพึ่งใคร ฟ้ามือสามเสาร์นี้ สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที
ประกอบเสร็จแล้วนะครับ กดข้อต่อให้แน่นหรือไม่ก็ใช้กาวก็ได้นะครับ แล้วก็เช็คนะครับ สวยไหมครับ แล้วก็นี่คือ ช่องใส่ อาหารนะครับ หรือว่าช่องใส่ไก่ หรือว่าช่องใส่สัตว์อื่นๆ หรือว่าช่องใส่น้ำนะครับ สามารถใส่ได้ทุกอย่างนะครับช่องนี้
วันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง
นี่ครับหมายเชือกที่เราผูกไว้นะครับ เข้ามุมพอดีนะครับ ประกอบให้นะครับไม่ยากนะครับ สามารถผูกปิดช่องใส่อาหารได้นะครับ หรือว่าใส่ของได้นะ เสร็จแล้วนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจ
เหนื่อยแทบหมดแรงจะล้มทั้งยืน กัดฟัน ลุกขึ้นสู้ต่อไป กลับมาถามใจตัวเองว่ายังมีแรงเลือดสักแค่ไหน คนข้างหลังยังไม่สบาย จะให้ทอดใจง่ายๆคงไม่ไหว อดทนสู้มัน